เคยสงสัยไหมครับว่า ซีรีส์แบบไหนกันนะถึงจะมีคนดูเยอะขนาดนั้น เยอะแบบหลายร้อยล้านคนเลย วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับ กับปรากฏการณ์ที่กำลังมาแรงสุดๆ ในจีน ผ่านการเจาะลึกซีรีส์เรื่องหนึ่งที่ชื่อว่า Half-awake ตัวเลขนี้เลยครับ 662 ล้านคน ใช่ครับ ฟังไม่ผิดหรอก นี่คือจำนวนผู้ชมไมโครดราม่าหรือซีรีส์สั้นในจีน คือมันเยอะมาก มากจนเราต้องหันมามองเลยว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ในวงการนี้ ก็เลยเป็นคำถามที่น่าสนใจมากๆเลยว่า แล้วซีรีส์ที่ว่าเนี่ยมันเป็นซีรีส์แบบไหนกันนะ ถึงได้มีคนดูเยอะถล่มทลายขนาดนี้ โอเค เพื่อที่จะหาคำตอบนั้นเนี่ย เราต้องไปทำความรู้จักกับโลกของมันกันก่อนเลยครับ นี่คือปรากฏการณ์ที่เรียกว่าซีรีส์สั้น หรือที่จีนเขาเรียกกันว่าไมโครดราม่านั่นเอง และต้องบอกก่อนเลยว่านี่ไม่ใช่แค่กระแสเล่น ๆ นะครับ คือมันกลายเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ไปแล้ว มูลค่าตลาดนี้พุ่งไปกว่า 50,000 ล้านหยวน หรือถ้าตีเป็นเงินดอลลาร์ก็ราวๆ 7,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งมันแซงหน้ารายได้หนังในประเทศไปเรียบร้อยแล้วด้วยซ้ำ ไม่ธรรมดาเลยจริง ๆ ทีนี้พอเห็นความสำเร็จขนาดนี้แล้ว ก็ต้องอยากรู้กันใช่ไหมครับว่าเคล็ดลับมันคืออะไร ซีรีส์พวกนี้เขามีสูตรสำเร็จแบบไหนกันนะ แล้วทำไมสูตรที่ว่าเนี่ย ตอนนี้มันถึงกำลังจะเปลี่ยนไป คือในช่วงแรกๆเนี่ยนะครับ สูตรสำเร็จของมันก็คือ จัดเต็ม ยัดทุกอย่างที่คนดูอยากเห็นน่ะเข้ามาในตอนสั้นๆ ให้มันสะใจที่สุด พล็อตเรื่องนี่คือแบบโอ้โหมาเต็ม ไม่ว่าจะเป็นท่านประธานสุดเย็นชาที่ต้องมาแต่งงานตามสัญญา หรือว่าตัวเอกที่ตายแล้วเกิดใหม่เพื่อกลับมาล้างแค้น แล้วก็มีพวกมหาเศรษฐีปลอมตัวมาเป็นคนธรรมดาพล็อตหักมุมแบบสุดๆ พลิกไปพลิกมาแล้วก็แก้แค้นกันแบบรวดเร็วทันใจ คือทุกอย่างมันถูกออกแบบมาให้คนดูรู้สึกฟิน จบเร็วสะใจว่างั้นเถอะ ซึ่งพล็อตของ Half-awake ที่เราจะเจาะลึกกันในวันนี้เนี่ย ก็คือเข้าสู่นี้เป๊ะๆเลยครับ เป็นเรื่องของประธานบริษัทสุดโหด ที่อยากจะแก้แค้นเลขาสาวของตัวเอง เพราะเข้าใจผิดกันมานานมาก แต่ทำไปทำมาดันไปตกหลุมความสัมพันธ์ที่แบบทั้งรักทั้งเกลียดซะงั้น แต่ครับ แต่จุดที่น่าสนใจมันอยู่ตรงนี้แหละครับ คือตอนนี้เนี่ยรสนิยมของคนดูเขาเริ่มเปลี่ยนไปแล้วไงครับ คนเริ่มเบื่อพล็อตเดิมๆ ซ้ำๆละ แล้วมันก็เลยกลายเป็นแรงผลักดันให้ทั้งวงการต้อง up level ตัวเองขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบทที่ต้องมีมิติมากขึ้น หรือโปรดักชันที่ต้องดีขึ้นจนแทบจะเทียบเท่าซีรีส์ยาวๆ ได้เลย และ Half-awake หรือชื่อไทยว่าในห้วงความฝัน นี่แหละครับ คือตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆของการเปลี่ยนแปลงที่ว่านี้ เอาละครับ เรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่าซีรีส์เรื่องนี้มันมีอะไรซ่อนอยู่ ตัวละครหลักๆ ก็จะมี 2 คนครับ คนแรกคือกู้อี้เซียว ประธานบริษัทที่ดูภายนอกนี่เย็นชาสุดๆ แต่ดันมีจุดอ่อนอยู่คนเดียว ก็คือเลขาส่วนตัวของเขานั่นเอง ส่วนอีกคนก็คือเย่ซิงหวาน เลขาสาวที่ดูเหมือนจะอ่อนโยนนะ แต่จริงๆ แล้วข้างในคือสู้คนสุดๆ ไม่ยอมให้ใครมาบงการชีวิตอีกแล้ว
มันมีประโยคเด็ดประโยคนึงในตัวอย่างเลยครับ ที่นางเอกพูดใส่หน้าพระเอกเลยว่า ฉันอยากจะเป็นผู้หญิงของคุณ คือฟังดูเหมือนจะยอมนะ แต่จริง ๆ แล้วมันคือการประกาศสงครามชัดๆเลย เป็นการท้าทายอำนาจกันซึ่งซึ่งหน้า โอ้ มันคือโทนแบบรักแรงเกลียดแรงที่แท้ทรูเลยครับ
เพราะฉะนั้นธีมหลักของเรื่องมันก็จะวนๆอยู่กับเรื่องพวกนี้แหละครับ ความรักที่มันผูกติดอยู่กับอดีต เกมการแก้แค้นที่เอาหัวใจมาเป็นเดิมพัน แล้วสุดท้ายก็คือเรื่องของการไถ่บาป การให้อภัย ซึ่งทั้งหมดนี้มันสร้างความขัดแย้งในใจของตัวละครได้แบบเข้มข้นสุดๆ ไปเลย
และนี่แหละครับคือเสน่ห์ของความเป็นไมโครดราม่าซีรีส์เรื่องเนี้ยมีทั้งหมด 24 ตอนก็จริงนะ แต่แต่ละตอนน่ะยาวแค่ 13 นาทีเอง คือมันสั้นมาก ทำให้เราสามารถดูรวดเดียวจบได้สบายๆเลย เพื่อไปไขปมที่มันค้างคาใจกันมาตั้ง 15 ปี เอาละครับ ทีนี้พอเราเจาะลึกเรื่อง Half-awake กันไปแล้วเนี่ย ลองถอยออกมามองภาพที่มันใหญ่ขึ้นกันบ้างดีกว่า ว่าจริง ๆ แล้วไออุตสาหกรรมซีรีส์จอแนวตั้งเนี่ย มันเป็นยังไงกันแน่ ถ้าจะให้คำจำกัดความง่ายๆเลยนะ ซีรีส์พวกนี้ก็คือละครที่เกิดมาเพื่อมือถือโดยเฉพาะเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ เหมือนกับที่หนังถูกสร้างมาให้เราดูบนจอใหญ่ ๆ ในโรง ซีรีส์สั้นพวกนี้ก็เหมือนกัน ทุกอย่างถูกคิดมาหมดแล้วตั้งแต่การเขียนบท การถ่ายทำให้มัน perfect ที่สุดสำหรับการดูบนจอมือถือแนวตั้งของเราเนี่ยแหละครับ
ดูจากภาพนี้ก็จะเห็นชัดเลยค่ะว่า ทุกอย่างมันถูกออกแบบมาเพื่ออุปกรณ์ในมือของเราจริง ๆ การวางองค์ประกอบภาพต่างๆ เนี่ยเขาจะเน้นไปที่ใบหน้านักแสดง แอคชั่นที่มันรวดเร็ว ซึ่งมันเป็นอะไรที่work มาก ๆ บนจอแนวตั้ง
และนี่คือประเด็นที่ผมว่ามันสุดยอดมากเลยนะ คือปรากฏการณ์เนี้ยมันไม่ได้จบแค่ในจอไงครับ แต่มันสร้างผลกระทบที่ใหญ่กว่านั้นเยอะ ที่เขาเรียกกันว่า Microdrama Plus คือมันถูกเอาไปต่อยอด เอาไปผสมกับการท่องเที่ยวเพื่อโปรโมทเมือง โปรโมทวัฒนธรรม กลายเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจในเมืองใหญ่ ๆ อย่างเจิ้งโจว แล้วที่สำคัญนะ มันสร้างงานได้เป็นล้านตำแหน่งเลยนะครับ แถมยังเป็นเหมือนประตูบานแรกให้กับนักแสดง ผู้กำกับ หรือคนเขียนบทรุ่นใหม่ ๆ ได้แจ้งเกิดอีกด้วย
พอคุณภาพการผลิตมันดีขึ้นเรื่อย ๆ แบบนี้ มันก็เลยเกิดคำถามที่น่าคิดมาก ๆ เลยว่า หรือนี่จะเป็นอนาคตใหม่ของวงการสตรีมมิ่งทั่วโลก คอนเทนต์สั้น ๆ ที่สร้างมาเพื่อมือถือแบบนี้เนี่ย มันจะเข้ามาเปลี่ยนวิธีการเสพสื่อของพวกเราไปเลยหรือเปล่า ก็น่าคิดและน่าติดตามกันต่อไปจริง ๆ ครับ